<coughs> มีใครเล่นเกนชินในมือถือและประสบปัญหาเหล่านี้ไหมฮะ เครื่องร้อนเฟรมตกแบตไหลเหงื่อเปื้อนจอทัชเพี้ยน map โหลดช้า ถ้าเล่นในมือถือและปัญหามันมากขนาดนี้นะครับ อ่านชื่อช่องผมแล้วไปหาโน้ตบุ๊กดีๆใช้กันดีกว่าครับ ซึ่งผมก็ขอแนะนำโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู จาก AMD ครับผมตอบโจทย์เรื่องการทำงานที่หลากหลาย แบตอึดใช้งานได้ทั้งวันกินไฟน้อย ระบบระบายความร้อนก็ดีนะครับ แถมมี เอ ไอ ที่ช่วยในเรื่องการจัดการพลังงานมาพร้อมกับระบบที่ช่วยในเรื่องของการปรับประสิทธิภาพการ์ดจอ จะตัดต่อหรือเล่นเกมก็ไม่มีสะดุด เป็นเจ้าของโน้ตบุ๊กคุณภาพที่ใช้ ซี พี ยู จาก AMD ได้เลยที่ Advice ทุกสาขาและ Advice ออนไลน์ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับสี่อันดับตัวละครที่มีกลุ่มดาวที่ดีที่สุดในเกมถามว่าทำไมถึงไม่ใช่ห้าอันดับใช่ไหมเพราะว่าผมมองว่ามันไม่มีตัวละครไหนเลยที่กลุ่มดาวมันดีพอจะมาเป็นอันดับที่ห้าคือเกณฑ์ของผมเนี่ยมันจะต้องเป็นกลุ่มดาวที่แบบว่าถูกคือหมายถึงว่ากลุ่มดาวน้อยแต่โกงนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีหลายตัวละครแหละที่กลุ่มดาวน้อยแต่ว่าโกงแต่ว่ามันโกงในกรณีไหนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างเช่นในส่วนของอายากะเนี่ยก็อาจจะดูโกงใช่ไหมที่ ulti เพิ่มมาอีกสองลูกแล้วก็ลูกละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือน ulti แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอเรามาพูดถึงกันจริงๆในตี้เนี่ยมันจะดูไม่ได้โกงขึ้นสักเท่าไหร่นะครับง่ายๆก็คือในสี่อันดับตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มดาวของตัวละครที่ผมมองว่า มันทำให้ทีมทั้งทีมเนี่ยดูดีขึ้นหรือว่า damage ทั้งทีมโดยรวมเนี่ยดีขึ้นมามากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสี่ตัวเนี้ยจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วยโนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 อันดับที่สี่ครับผมผมขอยกให้กับตัวละครอย่าง HuTao ครับ HuTao เนี่ยจะเป็นตัวละครที่กลุ่มดาวหนึ่งดีที่สุดเนาะก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่หลังจากที่เขาเอ่อกดตัวของ skill ธาตุใช่ไหมแล้วเวลาเขาชาร์จโจมตีเนี่ยเขาจะไม่เสียพลังงานธาตุนะครับซึ่ง HuTao เนี่ยมันเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่เน้นการชาร์จโจมตีอยู่แล้วเนาะปัญหาของ HuTao ซี ศูนย์ คือมันไม่มีพลังงานไว้วิ่งหลังจากที่คุณชาร์จโจมตีเสร็จนะครับเพราะงั้นเนี่ย HuTao จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ ลำบากเวลาคุณมี ซี ศูนย์ ต่อให้คุณจะแบบว่า cancel การโจมตีปกติเป็นการกระโดด แต่พลังงานในการใช้ dash ไป dash มาเนี่ยมันก็ยังถือว่ามีไม่ได้เยอะอยู่ดีนะครับซึ่งพอคุณมี ซี หนึ่ง เนี่ยการชาร์จโจมตีจะไม่เสียพลังงานอีกต่อไป คราวนี้แหละคุณจะ jump cancel หรือว่าจะ dash cancel เนี่ยมันก็สะดวกทั้งสองแบบแถมการที่ชาร์จโจมตีแบบไม่เสียพลังงานเนี่ยยังทำให้คุณเนี่ยสามารถชาร์จโจมตีได้เพิ่มจาก ซี ศูนย์ เนี่ยเพิ่มมาอีกสองครั้งด้วย ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าการชาร์จโจมตีของ HuTao เนี่ยแรงมากๆคนที่ปั้นดีๆเนี่ยอาจจะชาร์จโจมตีเป็นแสนเลยก็มี ทำให้นอกจาก damage ในทีมโดยรวมเนี่ยจะดีขึ้นแล้วนะครับยังจะมีในเรื่องของค่าพลังงานที่ถูกแก้ปัญหาเมื่อคุณกด ซี หนึ่ง HuTao ด้วย และแน่นอนที่มันติดมาในอันดับ สี่นั่นก็เป็นเพราะว่ามันอยู่ใน ซี หนึ่ง นั่นเองครับ มันเป็นกลุ่มดาวที่เออเหมือนเปิด HuTao เพิ่มอีกแค่ตัวเดียวคุณก็ได้แบบ HuTao ที่เต็มประสิทธิภาพมาแล้วอะไรประมาณนั้น มันไม่ต้องกดกลุ่มดาวเยอะๆเหมือนแบบยูล่าอย่างเงี้ยที่กว่าจะเก่งก็ ซี หก อะไรประมาณนั้นนะครับ
See you on the other side.
อันดับที่ สาม ครับผม ผมขอยกให้กับ Nahida ซี สอง ครับ คือ Nahida เนี่ยเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส ที่เรียกได้ว่าแปะไม้ถี่มากนะครับ ก็คือเป็นทั้ง sub enabler แล้วก็ sub ดี พี เอส นั่นเอง กลุ่มดาวนี้เนี่ยเมื่อ Nahida เนี่ยเขาเขาทำปฏิกิริยาธาตุแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการแบบติดไฟงอกเงย Hyperbloom เบ่งบาน มันจะสามารถติด cri ได้นะครับ โดยจะมีอัตรา cri อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีความแรง cri อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อถ้ามันมีอยู่แค่นี้เนี่ยมันก็คงจะไม่อยู่ในอันดับที่สามเนาะสาเหตุที่มันขึ้นมาโกงในอันดับนี้เนี่ยครับมันเป็นเพราะว่า แปด วินาทีหลังจากที่ศัตรูเนี่ยครับได้รับปฏิกิริยาประเภทปลุกเร้าบีบอับหรือแพร่ขยาย ก็คือสามปฏิกิริยานี้จะทำให้พลังป้องกันของศัตรูลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือความสามารถที่โกงมากนะคือความสามารถอันนี้เนี่ยมันเป็นความสามารถที่แบบว่าการลดพลังป้องกันเนี่ยมันหาได้ยากเนาะแล้วการลดพลังป้องกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมันจะทำให้บอสนิ่มลงมากๆใน Abyss เลยมักจะเป็นอะไรที่โกงนะครับเมื่อเอา Nahida ไปใช้ถ้าคุณมี ซี สอง ก็จะยิ่งโกงเข้าไปอีกเพราะว่าพลังป้องกันของมอนจะลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองถ้าเล่นตี้นิลูคุณก็จะได้อัตราคีจากมะเฟืองทำให้มะเฟืองของนิลูเนี่ยมันคลีได้ด้วยนะครับก็คือแบบโคตรโกงว่างั้นเถอะอันดับที่สองครับผมผมขอยกให้กับ Raiden โชกุนนะครับผม Raiden โชกุนเนี่ยจะดีอยู่ที่ ซี สอง เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับของ Nahida เนาะ Nahida จะเป็นการลดพลังป้องกันศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าตัวของ Raiden เนี่ยจะเป็นการไม่สนพลังป้องกันศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไม่ได้ลดนะไม่สนพลังป้องกันนะครับก็คือลบพลังป้องกันของศัตรูทิ้งไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะแรงแค่ตัวเองนะมันไม่ได้แรงทั้งทีมเหมือน Nahida นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยที่โกงมันเป็นเพราะว่าตัวของ Raiden เนี่ยมันเป็น main ดี พี เอส เนาะเมื่ออยู่ ซี สอง ทำให้การที่
Like mighty lightning, she rules over the transients.
เอาทีม ไหนก็แล้วแต่เนี่ยไปเล่นกับ Raiden ใช่ไหมสมมติว่าทีม
Trivial yearning and petty passion.
nation อะไรอย่างเงี้ยตัวของ Raiden ที่มี ซี สอง เนี่ย
They vanish like a mist,
มันจะแรงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ ครับเพราะงั้นเนี่ย damage เพิ่มเติมก็จะมาจากทีมซะส่วนใหญ่เอาง่ายๆคือตัวละครตัวเนี้ยเมื่อคุณมาถึง
but the Shogun pursues, unfettered and unperturbed eternally.
ซีสอง เนี่ยครับมันจะเป็นตัวละครที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ทีมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ขอแค่เป็น sub ดี พี เอส ให้กับ Raiden ช่วยทำ damage แค่นั้นพอนะ
Only through eternity are you closest to the heavenly principles.
ครับเพราะว่า Raiden ซี สองเนี่ยมันเป็นกลุ่มดาวที่ ทำ ดี พี เอส ในรูปแบบที่ว่าไม่ต้องพึ่งพาใครฟื้นฟูพลังงานให้ทั้งทีมด้วยซ้ำนะครับคือมันเป็นทั้งแบตเตอรี่ทั้ง ดี พี เอส ที่ดีมากๆในกลุ่มดาวที่สองนั่นเองครับ
Lightning is eternal. The world is but shadow.
และมาถึงอันดับที่หนึ่งของเราครับผมนั่นคือในส่วนของ Kazuha ซี สอง ครับ Kazuha ซี สอง ทำอะไรได้ใช่ไหมคือ ซี สอง เนี่ยมันเป็นกลุ่มดาวที่จะแจกชำนาญธาตุสองร้อย หน่วยให้กับ Kazuha และแจกชำนาญธาตุสองร้อย หน่วยให้กับคนที่ออกมายืนต่อสู้ในสนามนะครับถามว่าทำไมกลุ่มดาวนี้ถึงโกง นั่นเป็นเพราะว่าค่าชำนาญธาตุในทีมของ Kazuha เนี่ยครับมันขี้โกงมากอะคุณคิดอย่างนี้ก็แล้วกันโดยปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนที่ไม่มี Kazuha เนี่ยครับคนเขาจะใช้ซูโคสในการเอาไป buff ถูกปะเพราะว่าซูโคสเนี่ยมันแจกค่าชำนาญธาตุเยอะนะครับ แล้วก็พอใส่สี่ลมเนี่ยมันก็สามารถลดตัวของต้านทานธาตุศัตรูลงไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าตัวของ Kazuha เนี่ยมี mechanic ที่แตกต่างไปครับนั่นคือในเรื่องของการที่เมื่อเขาทำการกระจายถ้าคุณใส่เซตสี่ลมมันจะลดต้านทานศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ แต่ว่ามันจะมีความสามารถของ Kazuha ที่เพิ่มในเรื่องของโบนัสธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับอย่างเช่นคุณกระจายไฟนอกจากจะลดต้านทานไฟได้แล้วมันยังเพิ่มโบนัสธาตุไฟได้ด้วยตามชำนาญธาตุของ Kazuha ครับ ซึ่งถ้าเกิด Kazuha เนี่ยมีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยคุณก็จะได้รับโบนัสธาตุไปฟรีๆถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนั่นมันเกือบหนึ่งถ้วยเลยนะเว้ยคือโอ้โหให้ buff โคตรเยอะนะครับ
Kid,
และถ้าเกิดคุณ มี ซีสอง
I think I got you figured out.
เนี่ยนอกจากมัน จะให้โบนัสธาตุแล้วมันยังให้ชำนาญธาตุคุณด้วยเห็นปะแล้วมันให้ชำนาญธาตุตัวเองถึงสองร้อยหน่วยเนี่ยทำให้มันสามารถ buff เอ่อทำให้มันสามารถ buff ตัวของโบนัสธาตุเพิ่มได้ไปอีกนะครับก็คือเป็นกลุ่มดาวที่ขี้โกงมากนะฮะคือแย่งงานซูโคสแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยคือซูโคส ซี หก นี่เทียบไม่ติดแน่นอนนะครับการแจกชำนาญธาตุสองร้อยเนี่ยซูโคสเผลอๆยังทำไม่ได้นะแต่นี่คือแค่กระจายได้ไปแล้วสองร้อยหน่วยแล้วตัวเองก็ได้อีกสองร้อยหน่วยทำให้แจกโบนัสธาตุได้อีกสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์คุณคิดดูแล้วกันว่าโบนัสธาตุหนึ่งถ้วยฟรีๆชำนาญธาตุสองร้อยหน่วยโกงไหมล่ะ
Ah, my last line stirs the drifter's heart.
หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับเขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้นห้าดาวเพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพเด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคาสายกาชาอย่าพลาดนะครับ และนี่ก็คือ ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ
Did I really just forget that melody?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.